เอาเบาๆลูกเบาๆเล่นกับน้องอุ้ย เล่นมวยปั้มไง ฮะ ทำน้องแรงทำไมเล่า ดูทำดูทำดูทำ ดู พี่สามสีหนูอย่าทำน้องแรงลูก โอ้โหดูเอาดูเอานั่นนะ ดูแม่เขาก็นอนเฉย ฮะ แม่เขาก็นอนเฉย สามสีทำน้องแรงสิลูก เล่นน้องแรงจังเลยหนูอ่ะคึกคักคึกคัก เอาไปไหนลูกไปไหนอย่าเพิ่งเข้าตรงนี้ เดี๋ยวแม่เอาหนูไม่ได้ ไปซอกเดี๋ยวเอาลำบาก ห้ามเข้าซอก ดูพี่สามสีโอ้ย นั่นนะดูทำดู หนูเล่นอะไรขนาดนั้น เล่นน้องแรงจังอะลูกอะ แม่ดูลูกหน่อยชี้ ดูลูกหน่อยชี้ ลูกจะอ้วนหรือจะผอมเนี่ยฮะแม่ก็ผอมจังเลย แม่ผอมจังเลยไหนดูชี้มีนมให้ลูกกินเยอะปะเนี่ย ไหนดูจี อ่ะพี่เสือน้อยมาแล้วพี่เสือน้อย พี่เสือน้อยพี่เสือน้อยขู่ พี่เสือน้อยนี่ไม่เอาใครเลยชอบขู่น้องทำไมอะลูก ไม่เหมือนพี่สามสีดูสามสีเล่นอย่างเดียวไม่ขู่ใครเลยเอา หนูอย่าทำน้องแรงสิลูก อย่าทำน้องแรง แม่เขาก็ให้พี่สามสีเล่นเนาะเขาก็ไม่ห่วง สามสีเป็นน้องหนูอะลูก สามสีเป็นน้องหนู อันนี้ก็ต้องเป็นหลานหลานสิใช่ไหมสามสีจะต้องเป็นใคร เป็นน้า สามสีต้องเป็นน้าใช่ไหม เป็นคุณน้าสามสี คุณแม่เป็นพี่สาว พี่สาวสามสี สามสีก็ต้องเป็นคุณน้าเลี้ยงหลานเห็นดูสิลูก โอ้ยเจ็บเจ็บ เอ้ยเจ็บเจ็บนี่ขี้อ้อนอ้อนคน ตอนอยู่กับตายายของอ้อน ตายายก็ปล่อยให้หนูท้องมาให้แม่เฉยเลยเนี่ยฮะ ไอ้ยังงับ งับแม่ทำไม งับทำไม นั่นดูสามสีมันทำน้องอย่างเงี้ยใครขู่ใคร พี่เสือ เสือไปขู่ใครออกมาเลย พี่สามสีเล่นไม่สนใจใครเลย ไปกันแม่เก็บห้องก่อนนะ ห้องรก